สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะ มาเจอกันกับแม่กวางพากินพาเที่ยวนะคะ วันนี้นะแม่กวางพาทุกคนมาอยู่ที่คาเฟ่ดูบัวนะคะ หรือดูบัวคาเฟ่นะคะ ที่นี่นะคะเขามีปั่นจักรยานนะคะ มีนั่งเรือถีบแบบข้างหลังนะคะแล้วก็จะมีสัตว์ต่างๆนะคะ ที่นี่ไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีค่าเข้านะคะ แล้วเขาก็ไม่ได้บังคับซื้ออาหารกาแฟอะไรด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะคะ ว่าบรรยากาศด้านในอ่ะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็มีสัตว์เยอะมากน้อยแค่ไหนนะคะ ไปดูกันเลย น้องเคอานะ ไปเอาจักรยานปั่นอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าจักรยานของเด็กเนี่ยเขาเป็นแบบไหนนะ ไปกันเลยค่ะ นี่ <laughs> KR เอาโบนัสเอาน้องขึ้นข้างบนนะเพราะว่าน้องอ่ะปั่นไม่เป็นนะคะ ไหวไหมครับพี่เค ไหวไหมครับ
จะไหวยังไงโคตรหนักเลยนะ
พี่เคเอาน้องปั่นไหวไหม
โอ้โหโคตรหนัก
<laughs> พี่โบไหวไหมลูก
ขาฉีก
ไหวสิ <laughs> พี่โบเป็นคนยืนนะพี่โบบอกไหวชี่แต่คนปั่นบอกว่าไม่ไหวแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูสัตว์ด้านในกันเลยค่ะ เดินเข้ามานะคะเขาก็จะมีนี่นะคะสถานีปังเย็นแบบนี้นะให้เราได้นั่งอยู่ริมบ่อบัวด้วยนะคะ เป็นจุดๆแบบนี้นะคะนี่กล้วยไม้นะมีปลาโป่งด้วยทุกคน นี่มีปลาโป่งด้วยนะคะเกมโยนถุงถั่ว
ผมอยาก
ไป ด้านนี้นะคะเป็นด้านคาเฟ่นะคะที่อยู่ด้านใน นี่นะร้านนี้ก็มีนวดด้วยนะคะนี่ตอกเส้นนะคะ
คือคอต้า นี่
โอ้นี่พี่เต่านะพี่เต่าสุคาตาตัวนิดๆน้อยๆนะคะ นี่นะคาเฟ่ด้านในนะคะที่นี่คือดีอย่างหนึ่งว่าเขาอะไม่ได้บังคับซื้อไม่ได้บังคับขายแล้วก็ไม่มีค่าเข้าใดๆทั้งสิ้นนะคะเราจะเข้ามาดูสัตว์อย่างเดียวก็ได้นะ นี่นะคะ เราเข้ามาดูสัตว์จุดแรกก็จะเป็นตัวนี้ตัวอะไรนะพ่อเต้ย แพะแกะแพะ <laughs> นี่นะคะเยอะมาก นี่อันนี้แม่ฟาง
เอออกมาก่อนลูก
แม่ฟางหยอดอาหารเขาจะเป็นตู้แบบนี้นะคะแล้วก็ให้เราหยอดไปเลยใช่ไหมแม่กวางแม่ฟาง
เข้ามันไม่เข้าอ่ะ
อ๋อนี่เขาหยอดแบบนี้นะคะอาหาร
แป๊บนึงนะ
ตู้เสียเหรอ
เดี๋ยวเราให้แม่ฟางหยอดอาหารก่อน อ่ะ
หลบทางก่อน
หนึ่งสองดูดูอย่าเพิ่งให้อ่ะลิ้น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  ดูลิ้นครับดูลิ้นยิ้ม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 
นี่เขาเรียกว่าตัวอะไรนะ
แพะแพะ
แพะแพะแพะ กินตัวเดียวเลยเหรอ
ให้ตัวอื่นด้วยให้ตัวอื่นด้วย
ตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วยโอ้ยดูขาวขาวมาดิดูดิ
เยอะมากๆครับ
เยอะมากทุกคนดูสิ โอ้โห อาหารถุงละ20 บาทนะคะนี่นะเรากดในตู้นะเขาไม่มีใครนั่งขายนะคะเรากดในตู้นะ20 บาทนะนี่
เนี่ยเราให้เสร็จเราก็ไป
อันนี้เราก็มาถึงจุดของคอกกวางนะคะ นี่
อ่ะโอเค
พ่อโอ๊ตเอาหญ้ามาแล้วนะ พ่อโอ๊ตจะกินหญ้าเหรอคะ
กินยังไง
แค่
เอาให้มันทีละต้นเอาให้มันทีละต้น
อยู่ไหนอยู่ไหนพี่โบก็ได้ด้วยนะ
เอาให้มันทีละต้นเอาให้มันทีละต้น
น้องกวางน่ารักจัง
แสดงว่าอ๋อทำตลาด
ไม่เอาจะเอาแครอท
เขาไม่กินหญ้าค่ะเขากินแครอทที่คุณพี่
เนี่ยเขากินได้แล้วตัวเนี้ย
กินไหม
กินไหมเขากินไหม
เขาเลือกแครอทลูก <laughs> แครอทหวานกว่าหญ้าจืดอ่ะ
จ๋า เพราะเอิญกินหญ้าบ่อยแล้ว
ทุกคนดูนะคะ ข้างในนู้นเห็นไหมตัวเล็กๆลูกเขานะคะหน้าตัวนิดนึงน่ารักจังเลยเนี่ยตัวเนี้ยลูกเขาตัวเล็กแล้วก็ตัวนู้นนะคะน่ารักจังเลย
แม่ น่ารักทุกปิ๊ก
น่ารักปุกปิกน้องเคอาบอกน่ารักปุกปิกนะคะ
ตัวเฮ้ยแม่มันมีสองตัวเลยแม่ลูกอ่ะ
ใช่ใช่มีลูกเขาสองตัว
แม่แม่แม่ครับ
แล้วเขาก็มีอีกตัวหนึ่งอยู่ในนู
แม่ครับแม่ค้รับแม่
นนะคะนู่นเห็นไหมที่เขามีเขาอยู่
แม่ แม่
ครับนู่นมีเขาอยู่ในนู้นตัวหนึ่งนะคะไม่ออกมานะ นี่อันนี้เด็กๆก็ให้อยู่นะเนี่ย
แม่
ครับลูก
แม่ คือสงสัยตอนนั้นน่าจะเป็นตัวเมียสงสัยตัวนู้นน่าจะเป็นตัวผู้
ใช่ไหมครับ
น่าจะใช่นะ
นี่
เมียผู้
พี่เค พี่เคครับ
ครับ เอา
ตัวนู้นออกเขาแล้วน่ะ
น้ำ
เดินดีๆเดินดู
โอ้โห
โอ้โห
โห คิดว่าอยากจะลงไปว่ายน้ำที่นอก
น้องเคบอกอยากลงไปว่ายน้ำนะ
อยากลงไปว่ายน้ำซะเนาะ อยากลงไปว่ายน้ำซะเนาะอยากลงไปว่ายน้ำซะเนาะ
นี่นะพ่อโอ๊ตนะคะหยอดตู้อาหารปลาไปแล้วนะ
มามั่งไปเร็วไปเร็ว
เคอาครับใจเย็นนะเดี๋ยวตกนะลูก
ไม่ต้องไม่เป็นไร
นี่นะคะ พ่อโอ๊ตหยอดไปแล้วนะนี่แบ่งให้โบนัสด้วยแบ่งให้น้องด้วยนะ
โอ้ดูมะยม
โอ้
นี่ไหนเป็นถุงแบบไหนพ่อ
แม่
โอ้
ข้างในก็จะเป็นอาหารปลาแบบนี้นะคะเขาเป็นถุงกระดาษมาให้นะ
โบถือดีๆ
แล้วก็โยนตรงนี้เลย
จะมีปลามากินไหมนะอุ้ย มีนี่นะ พี่โบลงมาดีๆนะลูก
แม่ผมอยากให้ตรงเนี้ย
ตรงนั้นไม่มีลูก
ตรงนั้นไม่มีลูกมีแต่ข้างนอกอ่ะให้เลย
มาครับพี่บัวมา
อ่ะโยน
โอ้
โอ้นี่เว้ยเหมือนปลาจาระเม็ดไหมสีทำไมแดงๆ
ส่วนมากจะเป็นปลานิลนะ ไม่รู้ปลานิลหรือจระเม็ดแต่น่าจะเป็นจระเม็ดปลานิล
เคอาเดี๋ยวตกครับ
เทมา
นี
เฮ้ยปลาจาระเม็ดจริงๆด้วย
่เราเข้ามาก่อนถึงฟาร์มด้านในนะคะโหนี่ปลาเต็มเลยทุกคน
โอ้ยจระเม็ดจระเม็ด
พ่อผมขอให้
เดี๋ยวให้
พ่อโอ๊ตมาแวะโยนอาหารให้
ไปนู้น
ปลาเยอะแล้วนะ
ปลานะคะนี่
เนี่ยปลาจระเม็ด
ปลาเต็มเลย
ทำไมนะพี่โบ
เนี่ยปลาจระเม็ดจริงๆด้วย
โบเปียกเลยเหรอนี่อาหารเราที่เหลือเมื่อกี้เราเทเลยนะทุกคน
โอ้นี่ทุกคนดู
นี่จระเม็ดโอ้
เยอะมาก
เยอะมาก
เดี๋ยวค่อยเอามาเท
พี่โบดูดิครับเยอะมากเลยลูก
เข้าไปก่อน
นี่เต็มไปหมดที่โซนของกระต่ายนะคะทุกคน
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
แล้วก็มีน้องแพะตัวเล็กด้วย
เทมานี่เดี๋ยวพ่อแกะให้มา
นี
แม่
่
อะไร
เข้ามาแล้ว
ตัวอะไร ตัวอะไร
โอ้ยน้องแพะตัวเล็กกระมอกกระแมะ <laughs> โอ้ยนี่เขาร้องแบบนี้ นี่
ระวังฟันเขา ระวังฟันเขา
ฟันเขาคมนะคะเพราะว่าเขามีป้ายบอกอยู่นะว่าฟันคมมากนะคะให้ระวังด้วยพี่โบอยากจับบ้างเหรอลูกฟันเขาคมมาสิครับ นี่ทุกคนคะดูดิเขามารออาหารนะพอเขาเห็นนะเขามารอเลยนะ
พี่เค
ดูสิ
พี่โบไปเดี๋ยวแม่พาไปหา
นี่ เขามารอดูสิพอมารอแล้วก็ไม่มีใครให้อาหารเขาเลยทุกคนเหมือนเขาผิดหวังมากเลยนะคะ
เค พี่เค ฟันเขานะอย่างนี้
นี่น้องเคอาครับ
จับไปปลายจับไปปลายลูก
จะไปปลายให้นะลูกเพราะว่าฟันเขาคมนะ
ให้ตัวนึงดิ ให้ตัวเล็กด้วยให้ตัวเล็กมั่ง
ให้ตัวเล็กมั่งนะครับ
แบ่งกัน
ไหนพี่เคหันมายิ้มให้แม่หน่อย
เอาให้ตัวเล็กให้ตัวเล็กตัวใหญ่กิน
พี่เค
นั่นดูตัวเล็กเขามุดออกมานะเอาให้ตัวเล็กมั่งลูก
เนี่ยเห็นไหม
ให้ตัวละอันลูกให้ตัวเล็กมั่ง
นี่อู้ทุกคนดูตัวนี้สิแม่กวางให้โอ้ยลูก นี่ทุกคนดูตัวนี้น่ารักมากอย่าแย่ง
แม่ครับ แม่
ครับลูก
ว่าตัวนี้น่ารักกว่า
อ่ะให้น้องเคอาให้ตัวนั้นโอ้ยเขาเอาไอ้นี่มาฟิด เธออย่าทำแบบนี้นี่ให้น้องตัวเล็กให้น้องตัวเล็ก
แม่ ผมว่านะตัว
อ่ะเร็ว
แม่ผม
ครับลูก
ว่านะตัวเล็กน่ารักกว่า
เอาตัวเล็กน่ารักกว่าให้ตัวเล็กเลยลูก
แม่
ครับลูกครับ
ครับมาตัวนี้ตัวนี้
น้องเคอาให้ตัวนี้อ่ะ
น่ารักกว่า
โอเคให้เขาน่ารัก เอาออกมาแล้วตัวใหญ่มาแล้ว
เขาบอกว่าแบงค์50ไม่ให้
ระวังนะระวังนะเขาฟันคมนะลูก นู่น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 มีตัวเล็กตรงนู้นไปให้ตัวเล็กตรงนู้นด้วยแล้วเดี๋ยวเราจะไปให้อาหารกระต่ายกันต่อนะคะนี่ตัวเล็กเขาไม่แอบอยู่นี่นะ
เอาแ
ตัวเล็ก
ม่หมดแล้วอ่ะ
ไม่แย่งลูกเดี๋ยวให้พ่อไปกดใหม่ อ๋อเขามาแย่งอ่ะแม่กวางอยากให้ตัวเล็กนะ เขามาแย่งนะคะทุกคน อันนี้ ได้แล้วตัวเล็กเร็ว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 
โอ้โหทำไมจระเม็ดตรงนี้เยอะจังอะ
โอ้ยเธอพวกเธออย่ามาแย่งตัวเล็กสิ
ดูจระเม็ดตรงนี้ดิ
เดี๋ยวเราไปให้อาหารกระต่ายกันค่ะ นี่เขามาขออีกนะพ่อโอ๊ตไปให้หน่อยพ่อโอ๊ตให้ตัวสีน้ำตาลหน่อยค่ะ
นี่ไงแค่ให้ไปแล้ว จับเขายกขึ้น
อ่ะจับจับ โอ๊ยโอ๊ยเขาดีดเขาดีดเขาดีดระวังเขาดีดนะลูกนะ อ่ะให้ตัวสีเทาให้ตัวสีเทา
นี่กระต่ายเขาจับแบบนี้ นี่เขาจับแบบนี้
เอาเหรอ
เขาต้องจับหู
<laughs> พ่อโอ๊ตจับหูนะ
กระต่ายเขาต้องจับหู
อย่างนี้เหรอ
อ่ะเราแค่อาจับ
อย่าจับเขาขึ้นสูงจับกระต่ายเขาต้องจับแบบนี้
นะเขามาขอพ่อโอ๊ตนะตัวนั้นเขามาขอนะลูก
มา เอาเลยเนาะ
เคอาไม่จับเขาแล้วลูกให้เขากินไม่จับแล้วครับ
ไม่จับเขาแล้วไม่จับเขาแล้วปล่อย เอาโอเคดู มาทำไม
เขามาขอกินนะคะ
ให้มันพบกันดิ
เก่งมากค่ะ
อ่ะ
ตัวใหญ่นี้สวยมากเลยอ่ะ
ขอบคุณครับก่อน
เธอ เอาเปล่า เอาไหมเราให้
เฮ้ย เอามันเอานิ้วผม มันเอานิ้ว
เรานิ้วผม
เอานิ้วผมเหรอลูกมันเอานิ้วผมเหรอไหนอาเคอาให้ตัวใหญ่สิลูก พี่เคให้ตัวใหญ่ได้ไหม
ตัว เอ้า อีกตัวนี้มา
พี่เค พี่เคครับ พี่เค
ครับ
อะตุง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 มีมารยาทนะเนี่ยไม่ใช้ความรุนแรงนะทุกทีคิดว่าจะใช้ความรุนแรงนะ
เอานี่โบดู
นี่แม่กวางชอบตัวใหญ่ตัวนี้จังเลยอ่ะ
ตัวนี้มันน่ารักเหรอ
หยิบทีละอัน
อันไหนเคอาให้ตัวใหญ่ให้ดูหน่อยครับ
ให้ตัวเล็กด้วยโบให้ตัวเล็ก
นี่เขาจะดูนก
อ๋อเขาเรียกเขาขออาขอก็ให้นะ พี่โบกลัวป่ะลูกพี่โบกลัวไหม พี่โบครับกลัวป่ะลูก พี่โบขอโอ๊ตโอ๊ตนะคะพี่โบขอลุงโอ๊ตนะ
นี่ตัวขาวนี่ด้วย
นี่คือละคุณ
รักคุณเหรอ
ชื่อละคู่เหรอ เคอารู้ได้ไงอะลูก
พ่อเขาปีนได้ด้วย พ่อเขาปีนได้ด้วย
โอ้พี่หมาตัวเบลอเลย
แชร์ชอบเขาเหรอ
ใช่
อ่ะพี่โบไปจับเขา
พี่โบกล้าจับเป้าแล้วมาสิลูก มาพี่อานั่งพี่อานั่งมาพี่โบมานั่งตรงป้าพี่โบมานั่งตรงป้าจะได้จับเร็วเนี่ยเขามาตรงนี้แล้วเนี่ยเร็ว
นะ ไปเอาเรียกเขาก็ไปจับเขาดิ
เร็ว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 อ่ะดูทำมานี่ป้าอุ้ม
ไอ้โบนำก็
อันนี้ป้าอุ้มจับอ่ะอึ๊บกลัวเปล่า นี่เขามาตรงนี้แล้วนี่ไงจับ
ว่าจะกลับบ้างอ่ะ
เอาโบอยากจับมั้งก็นี่ไงป้าให้จับแบบนี้ไง
แต่พี่เอาว่านะว่าเหมือนว่าจะแบบ
รีวิวตากล้องนะคะ
ไม่ไปอยากหามาไง
พี่อาต้องนั่งลงดีๆเดี๋ยวหน้าขมำลงไปลูกไม่นั่งแบบนั้นครับ
รีวิวตากล้อง
อ่ะดูเอาโบจับเขาเร็ว
เบื้องหลังสวยมากไปเบื้องหน้าสวยมาก เบื้องหลัง
ไม่กล้าจับนะพี่โบ
เอาหลอดมาเร็วเต้ยเราเอาหลอดมา
เราจะเอาอะไรให้เขากินอ่ะ
นู่นมันต้องให้ตรงนู้น
อ๋อเราอาปางั้นเราไปให้ตรงนู้นกันค่ะ
อ๋อไปเดี๋ยวเราไปกัน
ผมอยากแม่
นี่น้องเคอาขี่ม้านะคะทุกคนน้องเคอาขี่ม้าครับเอาขี่ม้าขี่ม้า
แม่
ครับ
ผมอยากไปตู้ไข่ทอง
เอามาขี่ม้ามาเร็วขี่กระรอบกระรอบกระรอบ มาได้ไหมอ่ะมันมาได้จริงเปล่า ล้มนะล้มนะ ล้มนะ <laughs> ได้ไหมว้ายล้มแล้ว ระวังนะระวังนะระวังไหลลงไปนะระวังไหลตกลงไปนะ พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวไหลตกลงไปลูกพี่เคเดี๋ยวไหลตกลงไปพอแล้วครับ พอแล้วลูกพอแล้วเดี๋ยวหน้าคว่ำลงไปข้างหน้าเป็นบ่อน้ำแล้วนะ
โอ้มีสาหร่ายด้วย
นี่ ใช่มีสาหร่ายด้วย
คือผมอยาก
พี่เคหันมาแล้วนี่หนู
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาพ่อไม่
พี่เคครับ พี่เค โอ้พี่โบกลัวพี่โบกลัว
โอไปดิ
พี่โบกลัวเปล่าลูก
โอ๊ย
โอ้ยอันนี้เขาไม่เหมือนตัวใหญ่เหรอลูก
แม่มันกัดอ่ะ
เขาขออาหารหรือเปล่า
มันกัดอะแม่
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปปั่นเรือกันดีกว่า
มันกัดผมมาแม่
โอ้ยทุกคนพ่อโอ๊ตนะแอบไปเอาเรือนะคะเนี่ยดูสิ ไม่รอใครเลยมารับน้องเคอากับแม่กวางด้วย
พี่บอลด้วยไปรับพี่บอล
มารับพี่โบด้วยได้ยินไหม โอ้โหทุกคนดูเด็กๆรอแบบสิ้นหวังพ่อโอ๊ตแอบไปเอาเรือไม่บอกใครเลยนะคะ
ปวดขาเลย
พ่อโอสนุกเลยนะ
ขาไปข้างหน้า
อยากปั่นหรือว่านะเดี๋ยวรอก่อน นี่ไปเลยปั่นกันเลยนี่นะคะเราก็มาลงเรือปั่นกันแล้วพ่อโอ๊ตกับน้องเคอาปั่นเมื่อยเลยนะ เป็นยังไงบ้างคะพ่อโอ๊ต
เหนื่อยกว่าทำงานก็มาเที่ยวนี่แหละ
นี่นะคะ
เดี๋ยวขาขึ้นเดี๋ยวพ่อจะ speed ไปนะฮะ
เดี๋ยวพ่อโอ๊ตจะ speed ให้นะน้องเคอาค่ะขึ้นนี่น้องเคอานั่งข้างบนดีกว่านั่งข้างบนเหมือนเดิมดีกว่าครับ
เราขาขึ้นข้างบน
พี่เค พี่เคครับหันหน้ามาหน่อยแล้วนี่พี่เค พี่เคหันหน้ามาให้เพื่อนๆดูหน่อยแล้ว <laughs> น้องเคอานั่งสบายเลยนะทุกคนแม่กวางกับพ่อโอ๊ตก็ปั่นพี่เคหันหน้ามาให้ทุกคนเห็นหน่อยครับ very good ก่อน very good เปล่าแจ๋วชอบไหมลูก
ไปตรงลมๆ
นี่แม่กวางก็ปั่นไปเลยนะคะ
อ้าวไอ้จิ๊กกระโบนั้นมาแล้ว เข้าไป
นี่พ่อโอ๊ตสแควตมาอยู่ใกล้บ่อบัวนะคะโอ้โห สวยมากทุกคนบ่อบัวสีม่วง นี่นะคะ
อันนี้พื้นที่เขากว้างมากนะน่าจะประมาณ
ใหญ่มากทุกคนที่นี่
30-40 ไร่
เอ้ยแม่น้องหมา
น้องเคอาครับ
แม่น้องหมา
ชอบไหมลูก
ชอบครับแม่น้องหมา
เอามีน้องหมามาด้วยนะคะ
เอาแค่ขึ้นไปถ่ายรูปไปละเนี่ยเดี๋ยวกลับลำ ลืมเอาอาหารปลามา เหนื่อยเลยหอบ
เหนื่อยเลยนะปั่นเรือนี่ใครอย่าว่าสนุกนะทุกคนเมื่อยนะคะ
เรือดิฟเรือดิฟ
เคอาครับ นี่ทางนี้น้องเคอานั่งสบายเลยนะทุกคน
ดิฟดิฟดิฟ
พ่อโอสู้สู้พ่อโอสู้
ดิฟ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 เร็วเร็ว
พ่อโอเมื่อยเลยนะทุกคนปั่นกันเมื่อยเลยนะ
พักก่อนครับ เดี๋ยวถอย หนูไปถ่ายบัวป่ะ เดินหน้าลงมา
เรือชนกันทุกคน
พี่โบออกมานะเดี๋ยวเขาขวิดเอานะลูกขยับมาหาแม่ครับ
โอเคเอาไปยืนข้างนู้นเร็วยืนให้ข้างนู้นยืนดีๆยืนดีๆ เคกลัวนะกลัวเปล่าเค อ่ะให้เขาเขาไม่ทำอะไรหรอกลูกให้เลย เขาไม่ทำอะไรหรอกเขาแค่มาขอกินเนาะ
หมดแล้วพี่โบให้ไป2 อันแล้วครับ
โอ้ระวังเขาเอาหางตีนะ เคอาให้อีกไหมให้ตัวไหนอีก
ควายกระต่ายแพะ
พ่อ ขอดื่มน้ำหน่อย
ขอดื่มน้ำหน่อย
ควายจิกโบ
ไม่
เฮ้ยแต่ตรงบ้านกูก็ทำได้นะ
กินแบบนี้ไปเลย
แบบเนี้ย
แต่ไม่ต้องทำใหญ่ขนาดนี้
แต่นี่คือแบบทำใหญ่มากอ่ะ
ได้อันนี้ใหญ่
ไปให้ตัวอื่นได้ไหมไปให้ไหมดีกว่า
ครับ
ต้องแม่นี่แล้วรอก่อน
เขาจะขวิดเราไหมเนี่ยทุกคน
ไม่ขวิดหรอก
เขาไม่ขวิดนะคะเยอะนะที่เนี่ย
เราให้อาหารเขา
แข็งมากอะเหมือนไม้เลยนะคะเขาอะ
อันนี้ยังอ่อนๆอยู่เลยน่าจะประมาณขวบหนึ่ง
เขาเหมือนไม้มากเลยทุกคนแล้วก็ขนเนี่ยแข็งนะคะ นี่ อ่ะงั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ EP นี้นะคะแม่กวางขอลาไปกับน้องควายนะคะเดี๋ยวคลิปหน้า EP หน้านะคะแม่กวางนะคะจะพากินพาเที่ยวที่ไหนอีกนะคะติดตามชมนะบ๊ายบายค่ะ
จ้าบ๊ายบายก่อนเร็ว
แกบ๊ายบายพี่ๆทุกคนก่อนครับบ๊ายบาย บอกว่าให้มัน โอ้ขอบคุณนะครับแล้วน้องเขากินไหมอ่ะ